สวัสดีจ้าสวยลูกสวัสดีจ้าสวย สวัสดีจ้า FC หน่อยเร็ว สวัสดีจ้า โอ้ได้กินกล้วยยังเนี่ยกินกล้วยยัง สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับขุนศึกนะครับ วันนี้ขุนศึกกับ คุณยายแม่มานะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นบริเวณ ในปางครับบริเวณปางของเรานะครับที่ นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามา นี่เขาจะมาเจอป้อนกล้วยอ้อยนะครับตอนนี้จะเป็นออก้านะครับ นี่ฮะนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ มาดูคุณศึกกับพ่อของเขานะ บานนะครับผม ดูดิ มีการงัดข้องัดงากันสักหน่อยนะ ดูครับ <laughs>
อะไรผมไม่ได้ยินอะไร
คุณศึกนี่เห็นไม่ได้นะโอ้โห
คุณศึกเขาเห็น
คนสวยไม่ได้นะโอ้นี่ฮะ
เห็น คุณศึกเขาเห็นคนสวยไม่ได้
เห็นคนสวยไม่ได้เลยนะคุณศึกนะ
ชอบด่า
นะครับ เห็นคนสวยไม่ได้เลยคุณศึกนะ
เห็นคนสวยไม่ได้ครับ
เองนี่ถ้าเร็วเร็วกว่าควานอีกนะ ควานนี่ยังเฉยๆนะควานเองธรรมดาธรรมดาเลยนะ
ธรรมดาใช่ไหม นะ
อ้าวถึง ได้เวลากลับแล้วเหรอ เที่ยงแล้วเนาะเที่ยงแล้ว โอ้โหนะคุณศึกเราจะได้เวลาได้ขึ้นเขาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เนี่ย โอ้เนี่ยอ้วนไหมครับอ้วนจะม่ำเลยนะครับอยู่กับคุณยายนะครับ คุณยายก็สอนดีนะ คุณยายแม่มานะครับผมคุณยายแม่มาของเราดูนะครับ อายุเยอะแล้วนะครับผม60 กว่าปีแล้วนะครับแต่ฟันยังอยู่ครบเลยนะครับ ดูผิวหนังดีครับดูร่องฟันนะครับแล้วก็ขมับก็จะ ว่าวลึกๆหน่อยนะฮะนี่คุณยายเรา โอ้โหคุณยายเรากินกล้วยนะครับ คุณยายเราอารมณ์ดีนะครับกินกล้วยทุกวันนะครับนี่ฮะ FC มาแล้วนะครับมี FC เข้ามาแล้วนะฮะ คุณศึกเราจะได้กินกว่าทันคุณยายไหม โอเคนะคุณศึกไป โอ้โหนะนี่ FC ให้โอ้งวงสั้นกว่า
ไปคนแม่มาแล้ว
งวงสั้นกว่า โอ้โหนะโอ้เสียงดังเลยนะครับ โอ้งวงยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คุณของเรา อ่ะไปละบาน โอเคนะเราจะไปกับ
แม่เขามาแล้ว
แม่ม้าเหรอโอ้นี่สลับเขาจะอยู่ครึ่งวันนะครับอยู่ตรงนี้ครึ่งวันนะครับก็ ถึงเที่ยงแล้วก็กลับไปอยู่ที่หลักนะครับบนดอยนะครับ นี่ฮะ โอ้ข้ามเลย ข้ามเลยเหรอ โอ้โหนะฮะโอ้โหรู้นะเปิดเองได้นะฮะ
อ่ะ โน่นแม่เขาชุดแม่เขาครับ
แม่ม้าเหรอ
สลับกับแม่
โอ้สลับกับแม่แม่เขาจะมาอยู่เวรนะครับมาอยู่ตอนรับนักท่องเที่ยวนะครับผม ไป
แม่เขาชื่อแม่วันเพ็ญครับแม่
แม่เขาเชือกไหนที่นี่เหรอ
ชื่อนี้ครับชื่อนี้
โอ้โหนี่นะ
หน้าเหมือนกันไหมครับดู
โอ้โหหน้าคุณศึก คุณศึกไปไหนเนี่ยแม่วันเพ็ญนะ อ้วนมากนะครับผม โอ้โห เอาคุณศึกอยู่ไหนเนี่ย เอาคุณยายบังหมดนะ <laughs> ไอ้แม่อยู่ไหน
อันนี้
อันนี้คุณยาย โอ้โหนะครับนี่นะกลับแล้วเนาะ
กลับบ้านแล้วครับ
กลับบ้านแล้วนะครับคุณศึกเราหมดเวลาที่มารอ FC นะครับรอ FC ครึ่งวันนะครับผมก็จะกลับไปอยู่ที่หลักนะข้างบนนะครับผม โอเคนะครับวันนี้เราก็จะไปกับคุณศึกนะครับผม
เดี๋ยวเราใช้คุณศึกพากลับแล้วไป
คุณศึกไป
ไปดูนะ
<laughs> โอ้แรงเยอะ <laughs> ดูนะครับ โอ้ ไม่ไหวแล้วคุณศึกบอกร้อยโตกว่านี้ก่อน โอเคนะคุณศึกเราไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนี่ ยูยี่ฮะเดือนเพ็ญนะครับนี่ ลุง
เอา
นี่ฮะรุ่งฟ้านะครับ อ๋อเอื้องคำ ไม่ใช่รุ่งฟ้าเอื้องคำนะครับผม เอื้องคำ คุณแรงนะครับดูแลนะครับ นี่นะ โชคดีนะครับ นี่กรดูแลนะครับคุณกรนะฮะ โชคดีนะฮะ อันนี้จะเป็น คุณยายแม่มูลนะครับผม ขุนศึกกับ
ยายแม่มูลก็รักคุณศึกครับมีแต่คนรักคุณศึกครับ
ยายมูลอยู่ได้อะรักเหรอ คุณยายแม่มูลนะครับแม่มูลนะ อ้วนกลมนะครับผมนี่ฮะคุณยายเรา <laughs> โอ้โหคุณศึกเดินไหวไหมเนี่ยกลับบ้านนี่ไม่ค่อยยอมนะดูดิ นี่ฮะมีการแบบเนี่ยไม่อยากกลับนะครับคืออยู่ด้านล่างก็จะได้กินกล้วยอ้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่อยากกลับนะ โอ้เราไปเอาหญ้าให้แม่แป้นเราหน่อยนะ แป้นเราอยู่ตรงนี้เองวันนี้แป้นเรา อยู่ในโรงนะครับผม แป้นจ๋า แป้น สวัสดีข้างอ่ะลูกสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวยลูกสวัสดีจ้าสวย สวัสดีจ้า FC หน่อยเร็ว สวัสดีจ้า โอ้ได้กินกล้วยยังเนี่ยกินกล้วยยัง อ๋อยังเนาะโอเคเราไม่มีกล้วยให้ เรามีหญ้าให้แล้วกันนะครับผมเอาหญ้าให้น้องเขาหน่อย แป้นจ๋าแป้น แป้น พ่อไปก่อนนะอยู่นี่ก่อนนะลูก นะ โอ้แป้นอยู่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาคุณศึกนะวันนี้จะมา ถ่ายคุณศึกนะกลับบ้านที่หลักนะครับผมแป้นจ๋าบ๊ายบาย FC ลูกบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าคนสวย บ๊ายบายนะ กินให้อร่อยนะ จ้า เราไปหาคุณศึกดีกว่านะครับ นี่นะครับคุณศึกเรานะครับ ครับสุดหล่อ
เอาเลยครับ
โอ้โหชื่ออะไรครับ
ชื่ออัศอ
อัสซอ
สอรับครูครับ
นี่ โอ้โหหล่อมากเลยนะครับควานช้างเราฮะหล่อมากดูเขารู้เลยคนภาคใต้ป่ะเนี่ย ไม่ใช่เนาะ
ไม่
คนภาคเหนือนี่แหละ
คนสุราษฎร์ ไม่ใช่
คนที่ไหน
เป็นคนเฉลี่ยครับ
เกิดกะเหรี่ยง
คนกะเหรี่ยง
โอ้ย
ไม่ใช่คนใต้ครับ
ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนตายนะครับ คนกะเหรี่ยงนะครับผมเนี่ยคุณยายเราคุณศึกไม่ดื่มเหรอ
เขาเดินแล้วเมื่อกี้
ดื่มแล้วเมื่อกี้โอเคนะ
อันนี้คือระวังขึ้นไฟครับ
เอาไหมปาโลหกไหมปาหก ว้าวนี่นะ คุณยายเรากินน้ำอยู่นะครับ ดูดิครับ ไปคุณไปคุณบน ไปคุณไป เดี๋ยวให้บานนะครับ เอารถเราขึ้นไปไว้ข้างบน นะคุณไปเร็ว มานี่มา เร็วมานี่ คุณมา คุณ มา มา อ๋อ นี่
วันนี้สบายหน่อยนะครับขี่รถนะ
<laughs> โอ้นะ ตามพ่อไปเร็วๆไปเดี๋ยวไม่ทันนะ ข้างบนนี่จะได้รางวัลนะ เดี๋ยวไม่ทันนะคุณนะ นี่นะฮะ โอ้โหนี่เราเดินกลับนะบ้านคุณศึกที่อยู่ข้างบนนะครับ ที่อยู่ของพลายออสนะครับข้างบนนู้นนะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวไปหาพลายออสด้วยนะครับวันนี้นะครับ นี่ช้างเราก็จะอยู่กันเป็นจุดเป็นจุดนะครับก็ควานก็จะเอาหญ้ามาให้เลย โอ้ยเจ้าอ้วนไม่ขี้เกียจขึ้นแล้วเหรอเนี่ยฮะคุณไป ควานบานนี้สบายนะเอารถไปด้วย รถผมเองเนี่ยนะครับผม เราก็จะถ่ายให้คุณศึกนะเดินไปด้วยนะ ดูงาเขาเล่นจน เป็นร่องเลยนะ โอ้หายเยอะเลยนะงาเนี่ย งัดโซ่เก่งมากนะครับ นี่แหละผู้ชายไม่มีกล้วยมานี่เร็ว คือ ตรงนู้นจะมีกล้วยของเจ้าที่นะส่วนมากจะเอาให้ขุนศึก พอกล้วยไม่มีเนี่ยแวะเจ้าที่อีกละ ฮะคุณ ดูครับไม่มีลูกไม่มี นี่เขาจะชอบตรงนี้นะ จะเป็นศาลนะครับก็จะมี ชอบถวายกล้วยอ้อยนะครับแต่ ตอนนี้ไม่มีนะครับคุณศึกนะไม่มีลูกไป คุณไป ไปเลย โอ้ ไม่ตรงละไม่ตรงละคุณมาทางนี้ เร็ว ขี้เกียจขึ้นบ้านนะ คุณมา ดูครับโอ้โหนะ เร็วมากเลยไป พอรู้ว่าไม่มีกล้วยอ้อยก็ไปเลยนะคุณศึกนะ
เออ
ดู นี่นะครับ
นี่คือคุณโอ้นะครับที่เลี้ยง
ออก้า
ออก้านะครับน้องแม่ของตึงครับ
โอ้โหโอ้เรา เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปะ เปิดเอาเดี๋ยวเปิด ไปนู่นคุณออสอยู่ตรงนู้นนะ หิวค่ะหิว ศึกเราหิวนะครับผม
นี่ก็กินทางนี้ไปก่อนแล้ว
ให้กินตรงนี้ก่อน โอเคนะครับคุณศึกเราก็ถึงที่หลักแล้วนะครับนี่หลักเราก็อยู่ข้างบนนี่แหละ ก็ต้นไม้เดี๋ยวคุณบางก็จะผูกไว้ต้นไม้ต้นนี้นะครับผม อ่ะเราไปหาคุณออสหน่อยนี่คุณออสเราก็อยู่ด้านล่างนะครับ เอาหญ้าให้คุณออสหน่อย ให้เมื่อกี้ละ นี่ครับเราก็ค่อยทยอยให้กินนะครับไม่ใช่ให้ทีเดียวเยอะๆนะครับ ก็ให้ไม่เยอะครับผม ให้นิดหน่อยนะครับ นี่ฮะคุณออสเรานะครับผมโอ้โหมดกัด โอ้โหเนี่ย คุณออสนะครับผมนี่ฮะสบายดีนะครับ ก็พอได้ออกกำลังกายตอนเช้าก็มาพักอยู่ที่หลักแล้วก็กินหญ้านะครับ อาบน้ำกินหญ้านะครับช่วงบ่ายๆเราก็พาไปดื่มน้ำนะครับผม แล้วก็กลับมากินหญ้าต่อนี่ครับก็ กิจกรรมวันของออสไม่มีอะไรมากนะครับคือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ตอนเช้าก็ออกกำลังกายนะครับเป็นกิจวัตรวันนะครับ ช่วงบ่ายๆก็พาดื่มน้ำอาบน้ำนะครับผม นี่กินหญ้าต่อนะครับ โอเคนะครับผม บรรยากาศที่นี่ก็ช่วงบ่ายๆอย่างนี้ก็อากาศดีนะครับสดชื่นนะครับ ขุนศึกเราก็อย่างนี้ฮะ นี่หญ้าของเรานะครับ กินเก่งครับเจ้าอ้วนของเรา นี่นะ ออส bye bye FC หน่อยออสออสครับก่อนลูก bye bye จ้าครับก่อน เร็วครับเสียงก่อนเร็วออส ครับก่อนจ้า โอ้โหนะครับผม โอเคนะครับออสสวัสดี FC ด้วยนะครับผม นี่ด้านล่างก็จะเป็นโรงช้างนะครับพลายหนึ่งแล้วก็แม่ทองศรีน้ำเพชรก็อยู่ด้านล่างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นย่างพลายออสแล้วก็ขุนศึกเรา ขุนศึก สวัสดีครับมาแล้วลูก ครับยังครับ เสียง ครับก่อนเร็วครับ ขุนครับก่อน เสียง โอ้เสียงไม่ค่อยออกกินอยู่ครับ ไม่ว่างครับ <laughs> นี่นะครับ ขุนศึกเรานะครับ ผมวันนี้ก็ มาดูความน่ารักขุนศึกเรานะครับ FC ทุกท่านนะครับที่คิดถึงขุนศึกวันนี้ก็มาให้ชมแล้วนะครับ ขุนศึกเราก็เหมือนเดิมนะครับน่ารักเหมือนเดิม โตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับผมนี่ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขุนศึกเราก็จะกินหญ้าตรงนี้นะครับผม อ่ะกินหญ้ากับคุณออสไหม คุณกินหญ้ากับออสไหม <laughs> ไม่ได้ออสไม่ยอมให้หรอกนี่ดูเหน็บกินแต่เมื่อกี้นะไม่ยอมวาง เนี่ย นี่ขุนศึกเราก็จะกินตรงนี้นะครับโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีแก้มป่องหน่อยจ้า นี่แก้มป่องมาก สวัสดีจ้าสวัสดี FC นะแล้วสวัสดีครับก่อนคุณ ครับอีกทีนึงเนาะครับก่อน ครับเสียง ครับ เสียงครับก่อน ครับก่อนอย่าเพิ่งกินครับก่อน ครับเสียง ครับก่อนเร็ว ครับ ครับเสียง <laughs> จะทำตามไหมครับก่อน ครับก่อนเร็ว โอ้ไม่เอานะครับขี้เกียจนะครับ นี่ฮะ กินก่อนครับไม่ว่างจะคุยโอเคครับฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้คลิปใหม่ๆจากผมนะครับสวัสดีครับ